สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของผมกับแม่ยาย มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ผมมีชื่อว่าชัย ผมแต่งงานกับภรรยามาได้ห้าปีแล้วครับ เราสองคนเพิ่งจะคบกันได้ไม่นาน ผมก็เลยตัดสินใจขอเธอแต่งงานกระทันหัน ผมให้พ่อกับแม่ไปสู่ขอเธอที่บ้านนอก วันนั้นเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมได้เจอกับแม่ยาย ผมไม่คิดเลยว่าพอเจอตัวจริง รูปร่างหน้าตาของแม่ยายของผม ก็ไม่ได้แก่อย่างที่คิดเลยครับ ออกจะดูสวย และก็ยังวัยรุ่นอยู่มาก ไม่เหมือนกับภรรยาของผมด้วยซ้ำ แม่ยายของผม หล่อนเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากๆเลยครับ ท่านชอบออกกำลังกาย ว่าอย่างนั้น แล้วก็ชอบกินอาหารที่มีประโยชน์ ผมสังเกตดูทุกครั้งที่เวลาแม่ยายของผมจะทานข้าว หล่อนก็มักจะกินยาประเภทอาหารเสริมอะไรประมาณนี้แหละครับ ซึ่งมันก็แตกต่างจากภรรยาของผมมาก เพราะเธอไม่ค่อยที่จะดูแลตัวเองเท่าแม่ของเธอเลย พ่อผมถามว่าทำไมไม่ซื้อยาพวกยาเสริมอาหารมากินบ้าง ภรรยาของผม เธอก็มักจะตอบผมว่ากินไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมา มีแต่จะทำให้เปลืองเงินเปล่าๆ หลังจากวันนั้นไม่นาน ผมกับเนยก็ได้แต่งงานกัน งานแต่งก็จัดขึ้นเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับ ในวันงานก็ดูเหมือนแม่ยายจะคอยเอาใจลูกเขยอย่างผมเป็นพิเศษอีกด้วย มันจึงทำให้วันนั้น ผมเองก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยล่ะครับ หลังจากจัดงานแต่งจบลง ผมกับเนยจึงได้พากันขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพต่อ ตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่ได้เจอกับแม่ยายอีกเลยครับ จนกระทั่งผมกับเนยได้ตัดสินใจ จะพากันลงไปเยี่ยมบ้านช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ พอพูดถึงแม่ยายของผมทีไร ผมก็คิดเห็นแต่รอยยิ้มของวันนั้น ในวันที่ผมกับเนยแต่งงานกัน มันเป็นวันที่ผมประทับใจแม่ยายของผมมาก ดูท่านจะดูแลผมดีทุกอย่าง และท่านก็เป็นกันเองมากๆครับ แม่ยายของผมไม่ค่อยถือตัว แถมยังทำตัวดูจะวัยรุ่นเข้าใจวัยหนุ่มวัยสาวดีเป็นพิเศษ เวลาที่แม่ยายอยู่ใกล้ๆ ท่านก็จะมักเอามือมาจับที่แขนของผมเบาๆ แหม ทำเอาผมเองก็รู้สึกดีเลยล่ะครับ สายตาและรอยยิ้มก็ดูมีเสน่ห์น่าค้นหามาก ดูยังไงก็ไม่น่าเบื่อ นั่นแหละครับ เวลาที่ผมอยู่ใกล้ๆ มันจึงทำให้ผมมีความสุข พอคิดขึ้นมาทีไร ผมก็รู้สึกแปลกๆทันที ผมคิดว่าถ้าผมกลับไปคราวนี้ แม่ยายของผมจะเป็นยังไงบ้าง ผมได้แต่ภาวนาว่าถ้าได้กลับไปคราวนี้ก็อย่าได้เจออะไรแบบวันนั้นอีกเลย เพราะมันทำให้ผมคิดถึงแต่ความรู้สึกของวันนั้น พอถึงวันหยุดยาวในวันขึ้นปีใหม่ ผมกับเนยก็ได้พากันขับรถกลับบ้านด้วยรถยนต์คันเก่าๆที่ผมมี เนยเองก็ได้โทรบอกแม่ของเธอเรียบร้อย ก่อนที่จะพากันกลับ มันจึงทำให้พอมาถึง แม่ยายของผมก็เตรียมห้องปูที่นอนเอาไว้รอเราสองคนเรียบร้อยแล้ว เราสองคนก็ช่วยกันขนของเข้าไปไว้ในห้อง แล้วออกมานั่งคุยกันกับญาติๆที่หน้าบ้าน และมีเครื่องดื่มมานั่งสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆตามปกติในช่วงเทศกาลปีใหม่ละครับ พวกเรานั่งสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านของแม่ยาย ส่วนเนยพอพักผ่อนเสร็จก็รีบตื่นเข้าไปทำอาหารและกับแกล้มที่ในครัว ส่วนผมก็ยังนั่งสังสรรค์กับครอบครัวและญาติที่ระเบียงหน้าบ้าน โดยมีแม่ยายยังคงนั่งอยู่ข้างๆ ผมกลับมาถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน จนถึงตอนเย็นทุกคนก็ยังนั่งดื่มกัน แต่ดูท่าทางของแม่ยายก็เริ่มที่จะหน้าแดง และมือของแม่ยายก็ดูจะอยู่ไม่เป็นสุข เมื่อทุกคนเผลอ เธอก็แอบเอามือมาสัมผัสเบาๆอยู่บ่อยๆ จนมันทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นขึ้นทันทีเลยครับ จนมันทำให้ผมทนไม่ไหว จึงต้องรีบออกไปข้างนอก เพื่อเข้าห้องน้ำให้สบายใจ หลังจากที่ทุกคนนั่งดื่มกันไปหลายแก้ว และกำลังได้ที่ แม่ยายของผมก็ได้ชวนญาติออกไปเที่ยวต่อที่หมู่บ้านข้างเคียง เพราะที่นั่นมีการจัดงานรำวงที่วัด แต่ตอนนี้ญาติญาติก็พากันดื่มกันไปเยอะแล้ว แม่ยายจึงได้โทรศัพท์ให้เพื่อนมารับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน แม่ยายของผมจึงค่อยๆลุกเดินออกไป พวกเขายืนคุยกันได้สักพักแล้ว แม่ยายของผมก็เดินกลับเข้าบ้าน และเข้าไปที่ห้องของเธอ ไม่นานแม่ยายของผมก็ได้เปลี่ยนชุด ใส่เสื้อกล้ามสายเดี่ยวพร้อมกับกางเกงยีนขายาวที่เข้ารูป ผมตกใจกับการแต่งตัวของแม่ยายที่ดูจะทันสมัย แถมรูปร่างก็ดูดีราวกับสาววัยรุ่น ผมไม่คิดเลยว่าแม่ยายจะมีรูปร่างที่ซ่อนรูปแบบนี้ ผมเองก็แอบมองตาไม่กระพริบเลยล่ะครับ พอท่านเดินออกมา ท่านก็ได้ชวนให้ผมไปด้วย ในใจของผมก็อยากจะออกไปด้วยเหมือนกันล่ะครับ แต่ว่าผมจะทิ้งให้เนยนอนอยู่บ้านคนเดียว มันคงจะดูไม่ดี ผมจึงต้องปฏิเสธหล่อนไป จากนั้นแม่ยายก็ส่งยิ้มให้กับผมเบาๆ พร้อมกับโบกมือให้ และเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อน ผมเองก็นั่งมองตามหลังแม่ยายไปจนลับตา พอแม่ยายของผมไม่อยู่แล้ว พวกญาติๆก็ทยอยกันกลับบ้าน ส่วนผมก็ต้องเข้าบ้านอาบน้ำ เตรียมตัวเข้านอน ที่บ้านของภรรยาของผมก็อยู่ที่บ้านนอก เวลาดึกๆก็จะได้ยินเสียงของกบเสียงเขียด ร้องระงมอย่างไพเราะมาก ผมนอนฟังเสียงของพวกมัน คอยกล่อมให้ผมหลับทีละนิดทีละนิด ที่บ้านนอก บรรยากาศก็ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าทำไมพ่อผมหลับตาลงทีไร ผมก็นึกถึงแต่หน้าแม่ยายของผม มันจึงทำให้ผมรู้สึก ไม่นาน ภรรยาของผมก็เดินเข้าห้องมา เพราะเธอก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ พอผมเห็นภรรยา ผมก็ไม่รีรออะไร เพราะว่าบรรยากาศมันได้จริงๆ พอทุกอย่างเรียบร้อย เนยก็หลับไปทันทีเลยล่ะครับ เพราะเหนื่อยจากการเดินทาง ส่วนผมก็ยังนอนไม่หลับ สงสัยคงจะแปลกที่ ผมได้แต่นอนพลิกตัวไปมา พ่อหันไปหันมา มองดูนาฬิกา มันก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว พอผมนอนไม่หลับ ผมจึงเดินออกมาข้างนอก และหาน้ำดื่มในตู้เย็น พอผมกำลังจะกลับเข้าห้อง ผมก็หันไปมองที่ประตูหน้าบ้านที่เปิดออก แม่ยายของผมนั่นเองที่เพิ่งจะกลับมา ผมยืนมองดูเธอได้สักพัก อาการของแม่ยายของผม ดูเหมือนว่าเธอจะเมามาก เธอเดินไม่ค่อยจะตรงเหมือนจะไม่ไหว ผมรีบเดินออกไปช่วยประคองตัวของเธอ เธอหันมามองหน้าของผมแล้วจับมือของผมเอาไว้แน่น เธอมองหน้าผมแล้วบอกว่าร้อนมาก พอพูดได้ไม่ทันขาดคำ เธอก็รีบถอดเสื้อออก เผยให้เห็นรูปร่างอันงดงาม ผมรีบลุกขึ้นทันที เพราะผมก็กลัวว่ามันจะดูไม่ดี ผมรีบหันหลังกลับ และปัดมือของเธอออก แต่กลับโดนแม่ยายดึงแขนกลับมา มันจึงทำให้ผมต้องล้ม สัมผัสของแม่ยายอย่างเต็มตัว ผมเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ที่กองอยู่ตรงหน้า ผมไม่อยากจะลืมตาเลยครับ เพราะกลัวว่า แต่ตอนนี้ผมอยากจะทำตามหัวใจของผมมากกว่า หัวใจของผมมันเรียกร้อง เออ ผมก็เลยไม่รอช้า รีบทำตามหัวใจตัวเอง ในตาก็หลับ มือก็ค่อยๆ แต่เอ๊ะ พอผมสัมผัสไปได้สักพัก มันเหมือนมีอะไรเริ่มเปลี่ยนไป สัมผัสแรกที่ดูจะ แต่ตอนนี้ทำไมถึงดู พ่อผมรู้สึกถึงสัมผัสที่แปลกๆ ผมก็ค่อยๆลูบๆคลำๆไปที่ตรงนั้น ตรงนี้ ผมกลับรู้สึกเหมือนว่ามันมีอะไร ผมก็ได้แต่งงๆและสงสัย แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ผมจึงค่อยๆลืมตาขึ้น เชื่อไหมล่ะครับ ภาพที่อยู่ตรงหน้าของผม มันกลับทำให้ผมตกใจมาก รูปร่างใบหน้าของแม่ยายของผมก็เปลี่ยนไป ใบหน้ามีเต็มไปหมด ผมผวาร้องออกมาแต่ก็ร้องไม่ออก จนกระทั่งเนยได้เดินมาและดู เหมือนว่าเธอกำลังจะปลุกให้ผมตื่น พอได้สติ ผมก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัว ส่วนเนยก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ เมื่อผมเห็นภรรยาเป็นแบบนั้น ผมจึงรีบถามเธอไปด้วยความตกอกตกใจว่า อย่าให้มันเกิดเรื่องที่ไม่ดีเลย แต่สิ่งที่ผมได้ยินกลับเป็นแม่ยายของผม ได้ประสบอุบัติเหตุในคืนนั้น ผมกับภรรยาจึงต้องจัดงานให้เสร็จ และคืนนั้น